เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากการบอกเล่าจากคุณตาของน้องเอ็ม ที่เล่าให้ฟังบ่อยๆเมื่อครั้งสมัยเด็กๆได้ถ่ายทอดให้มาเรียบเรียงและนำมาเล่าสู่กันฟัง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ประกอบอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ย้ายครอบครัวมาจากจันทบุรีมาอยู่ที่บ้านของเมียซึ่งเป็นหมู่บ้านของน้องเอ็มปัจจุบัน อยู่ริมภูใหญ่ก่อนจะเป็นอุทยานแห่งชาติ เป็นเขตติดต่อกับเขมรชาวบ้านแถบนี้ส่วนมากก็มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนกัน พรานที่ย้ายมาจากเมืองจันทร์นั้น มีชื่อว่าพรานลอด ได้ไปสร้างบ้านอยู่ในที่ของพ่อตาที่ยกให้เป็นไร่อยู่ติดกับริมป่าภูใหญ่นั่น มีลูกชายกับลูกสาวที่มีอายุ3 ขวบกับ5 ขวบ พรานลอดช่วงมาอยู่ใหม่ๆต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์ตามลำพัง โดยที่ยังไม่คุ้นเคยมากนัก ช่วงแรกๆก็จะเข้าไปไม่ลึกมาก ในช่วงบ่ายๆหลังจากที่ทำไร่เสร็จ ก็จะปล่อยให้ลูกเมียอยู่กันตามลำพังบางวันก็กลับก่อนค่ำบางวันก็ 2-3 ทุ่ม ช่วงหว่านไถไร่นาเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเวลาเข้าไปล่าสัตว์ในป่าทั้งวัน จนเกือบปีก็คุ้นเคยกับป่าในแถบนั้น จะมีพบเจอถามไถ่กับพรานที่พบเจอกันบ้าง จนรู้ว่าช่วงไหนตรงไหนมีสัตว์อะไร และบริเวณที่พรานลอดให้ความสนใจเป็นพิเศษ ก็ตรงที่มีพรานที่เจอกันบอกว่าเป็นที่หากินของกวางกลุ่มใหญ่ เพราะว่ากวางนั้นขายได้ราคาดีและขายได้ทั้งตัวไม่ว่าเนื้อหนังและเขา จึงได้มีโอกาสที่พรานลอดบุกบันเข้าไป จนถึงที่หากินของกวางป่าใช้เวลาเดินทางเข้าไปเกือบครึ่งวันก็จะถึงสร้างนั่งห้างและค้างอยู่ในป่าทั้งคืน เมื่อได้กวางก็จะแบกออกจากป่าอีกครึ่งวัน โดยวันแรกที่เข้าไปก็ได้กวางตัวไม่ใหญ่มากนัก พอได้แบกกลับออกจากป่าได้อย่างไม่ยากลำบากอะไร พรานลอดนั้นเป็นคนที่มีวิชาอาคมอยู่ไม่น้อย ที่พ่อนั้นได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์เขมรและถ่ายทอดให้ไว้รวมทั้งพรานลอดสนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆจึงมีอาคมทั้งวิชาสายดำและไสย์ขาว จากอาจารย์เก่งๆในเมืองจันทร์อีกด้วย จึงไม่ได้หวั่นเกรงอะไรใดๆจากป่านัก แม้ไม่มีอะไรจะมากระทำพรานรอดได้ แต่กับลูกกับเมียนั้น ไม่อาจจะรอดจากการกระทำของผู้มีวิชาที่ไม่ชอบพอพรานรอดที่มาแย่งพื้นที่หากินของตนได้ เรื่องนี้พรานรอดเองก็รู้ เพราะเคยเจอเข้ากับหุ่นปั้นควายธนูอาคม ที่ถูกส่งมาตกอยู่รอบๆไร่หลายตัวและหลายครั้งด้วยกัน เพราะเข้าไปในไร่ที่พรานรอดครอบไว้ด้วยอาคมไม่ได้ จนหมดฤทธิ์ถูกอาคมของพรานรอดล้างอาคมไปด้วย จนผู้มีอาคมต้องมาด้วยตัวเองในวันหนึ่ง เมื่อมีโอกาสที่พรานรอดเข้าไปล่าสัตว์ในป่า และกลับมาพบเข้ากับสภาพของลูกเมีย ที่ถูกกัดฉีกร่างจนแทบจำไม่ได้ เนื้อบางส่วนถูกกัดกินหายไปบ้าง ใจแทบสลายอยากตายตามลูกเมียไปด้วย แต่เมื่อคิดถึงว่าจะต้องแก้แค้นให้ลูกเมียให้ได้ซะก่อน ความแค้นที่มีอยู่มากมาย ก็ประทุขึ้นอย่างรุนแรง หลังบอกกล่าวข่าวร้ายให้พ่อตาแม่ยายทราบ และจัดการศพลูกเมียเสร็จสิ้น ก็กลับมาที่บ้านในไร่ของตน อะไรเป็นอะไร ผู้มีวิชาอาคมด้วยกันเท่านั้นที่รู้ หุ่นปั้นควายธนูจะเป็นผู้นำทางไปหาเจ้าของของมัน พรานรอดใช้เวลาถึง3 วัน 3 คืน รวบรวมกำลังสมาธิ เพื่อเพิ่มความเข้มขลังแก่งกล้าให้กับวิชาอาคมของตน ไสย์ดำกับไสย์ขาว ที่ตนมีอยู่นั้นไม่แพ้ใคร จะต้องจัดการกับคนชั่วร้ายนั่นได้ไม่ยาก ในเช้าของวันพระต่อมา ซึ่งเป็นวันที่สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย จะอ่อนกำลังลงในวันนี้ หลังพรานรอดตั้งตารอคอย ก็เดินทางเข้าป่าทันที ด้วยจิตที่ติดตามควายธนูกลับไปหาเจ้าของ แม้จะหมดฤทธิ์ไปแล้ว แต่มันก็จำผู้ที่ปลุกมันขึ้นมาได้อย่างแม่นยำ จุดหมายคือป่าฝั่งเขมร ที่อยู่ของพรานเขมรอาคม ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้าป่า พรานรอดก็รับรู้ได้ถึงบางอย่าง ที่คอยต้อนรับตนอยู่ก่อนแล้ว ทุกย่างก้าวที่เดินเข้าป่านั้น พรานรอดไม่ประมาทแม้แต่ก้าวเดียว เมื่อเข้ามาถึงกลางป่าเท่านั้น เห็นว่าเป็นกลางวันแสกๆแบบนี้ ก็มีควายธนูที่รวมตัวกันขึ้นจากอากาศจนเกิดเป็นรูปร่าง ก็พุ่งเข้าหาพรานรอดแบบไม่ทันตั้งตัว โดยไม่คิดว่าจะถูกเล่นงานอย่างรวดเร็วแบบนี้ ก็ถูกควายธนูพุ่งเข้าขวิดเต็มแรง จนกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ที่อยู่ด้านหลัง ห่างออกไปเกือบ5 เมตร ควายธนูนั่นก็สลายหายไปในอากาศทันที พรานรอดรู้สึกจุกเสียดจนพูดไม่ออก แต่ไม่มีบาดแผลหรือกระดูกกระเดี่ยวหักแต่อย่างใด วันพระมันยังมีฤทธิ์ได้ขนาดนี้ เจ้าของคงจะไม่ธรรมดาเหมือนกัน พรานรอดนั่งพักเพื่อให้หายจากอาการจุกเสียด และรวบรวมกำลังสมาธิขึ้นมาใหม่ อยู่ชั่วโมงเต็มๆ และรีบเดินทางต่อไป ระหว่างทางก็รู้สึกได้ด้วยจิตว่า ควายธนูที่นำทางมานั่นตื่นตกใจ เหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง ที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ท่าทางจะหนีเสียให้ได้ จู่ๆก็มีพรานวัยกลางคน เหมือนกับว่าเป็นคนเขมร แต่กลับพูดไทยได้ชัดเจนมาก เดินเข้ามาทักทาย ถามว่าเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไร แต่เหมือนจะไม่ค่อยอยากจะรู้คำตอบมากนัก เพราะคงจะรู้ดีอยู่แก่ใจแล้ว พรานรอดก็รู้สึกได้เช่นกัน เพราะดวงจิตของควายธนูแสดงออกแบบนั้น ทักทายกันแค่นั้นก็ได้เดินแยกย้ายกันไป ต่างก็รู้กันด้วยจิตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ เหมือนจะปรากฏให้เห็นหน้าค่าตากันก่อน เดินแยกย้ายกันไปได้ไม่นาน พรานรอดก็หาไม้ที่พอหาได้ ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ที่คาดว่าจะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายได้ ก็เริ่มสร้างห้างและนั่งทำสมาธิเพียงครู่เดียว ก็มีควายธนูที่เกิดจากการรวมตัวของอากาศขึ้นอีก พุ่งเข้าชนต้นไม้อยู่ด้านล่าง จนต้นไม้สั่นสะเทือน ความแค้นของพรานรอดเริ่มประทุขึ้นจนเต็มกำลัง ร่างพุ่งเป็นควันสีขาวลอยละลิ้วลงจากห้าง รวมเป็นร่างขึ้นอีกครั้ง แต่ว่าเป็นเสือโคร่งลายพาดกรตัวใหญ่ เท่ากับควายธนูตัวนั้น กระโจนเข้าขย่ำคอควายธนู กระชากสะบัดไปมา 2-3 ครั้ง หัวก็ขาดออกจากร่างสลายกลายเป็นอากาศไปทันที พรานรอดในร่างของเสือก็วิ่งกระโจนเข้าไปในป่าทันที เข้าไปพบเข้ากับเสืออีกตัว ที่แปลงมาจากพรานเขมรนั่น ที่พุ่งสวนมากลางทางพอดี แต่เหมือนกับเสือตัวนั้นจะตกใจชะงักไปนิดนึง ที่เห็นพรานรอดในร่างของเสือ ที่ใหญ่กว่าตัวเองเกือบเท่าตัว คงจะคิดไม่ถึงเหมือนกัน เสือพรานรอดกระโจนเข้ากัดฟัดเสือพรานเขมร ล้มกลิ้งไปมาฝุ่นตลบ เหมือนลูกแมวถูกฟัด เมื่อหลุดจากคมเขี้ยวของพรานรอด ก็วิ่งกระโจนหนีสุดชีวิต ลืมทิศลืมทางไปเสียหมด โดยมีเสือพรานรอดไล่ตามมาติดๆ จนวิ่งมาโผล่ที่ริมไร่ไม่ไกลจากบ้านของพรานรอดมากนัก ที่มีชาวบ้านกำลังช่วยกันหักข้าวโพดอยู่ในไร่เกือบ 10 คน ที่ตกใจสุดขีดวิ่งหนีตายกันวุ่นวาย ปีนหนีขึ้นต้นไม้บ้าง วิ่งเข้าในหมู่บ้านบ้าง มองดูเสือตัวใหญ่โตที่วิ่งไล่มาทัน และกัดฟัดเสือตัวที่เล็กกว่าเกือบเท่าตัว กลิ้งไปกลิ้งมาร้องด้วยความเจ็บปวด จากคมเขี้ยวที่แหลมคมของเสือตัวที่ใหญ่กว่า ลำตัวและลำคอมีแต่รอยคมเขี้ยวกัดกระชาก เลือดสดๆ แดงเต็มร่างของเสือทั้งสอง เกลือกกลิ้งคละเคล้าไปกับฝุ่นที่ตลบอบอวลไปทั่วบริเวณ ร่างของเสือตัวเล็กอ่อนปวกเปียก และถูกเหวี่ยงออกมาทางที่มีชาวบ้านอยู่ ร่างค่อยๆ เปลี่ยนเป็นชายวัยกลางคน ไม่สวมเสื้อ เลือดแดงฉานเต็มตัว บาดแผลเวอะหวะ คลานหนีได้ไม่ถึงวา ก็ฟุบขาดใจตายทันที ท่ามกลางเสียงร้องเหวอของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ เสือตัวใหญ่เมื่อเห็นว่าเสือตัวเล็กขาดใจตายไปแล้ว ก็ร้องคำรามเสียงลั่นด้วยความสะใจและหายแค้น และค่อยๆ เยื้องย่างเดินเข้าป่าไปอย่างสงบ ข่าวการตายของพรานเขมรแพร่ไปอย่างรวดเร็ว และรับรู้กันทั้งหมู่บ้าน พรานรอดเดินออกจากป่ามาด้วยเลือดที่แดงฉาน รีบเข้าบ้านอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย ก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย จนเย็นย่ำพ่อตาก็มาตามไปกินข้าวในหมู่บ้าน และพ่อตาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น พรานรอดนั่งฟังอยู่อย่างสงบ ไม่แสดงอาการอะไร และพูดคุยถึงเรื่องที่จะบวช โดยให้พ่อตาแม่ยายนั้นเป็นเจ้าภาพให้ และหลังจากที่บวชแล้ว ก็อยู่จนเป็นเจ้าอาวาส และมรณภาพที่วัดนั่นเอง เรื่องราวได้รับการถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดบางคน โดยมีคุณตาของน้องเอ็มอยู่ด้วย